बुद्धं शरणं गच्छामि।
คันตังสุมังคลังสุปพันสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริ สุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกรรมังปเนเทปทาคินาปทาคินานิกันตวานรพันตันเตปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลกยานังนันทิวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมัง อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล
วานาคาลีวาโทวาสัมภวิสติภาคาพุทธันโตธรรมะหะวะโหคะวะโทโนวะมะนะวะอาวิสุโนสาสรติ ต่อไปวันจันทร์ วันจันทร์ซึ่งเป็น คนกันล่อน คนกันล่อน ยันตนนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสสะโตปาปะกโหตนสปินังอากันตังโพธานุภาน วินาสมเวนโตอิติปาริมิติงสาอิติสัพพัญญุปากตาอิติโพธินโลปันโตวิติปิโสจเตนะโมชัย
ตารายโยสุขีเทียคายุโกภวะอภิวาทนาเสเลสเลจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
งานปริวาสกรรม วัดโคกใหญ่ ตำบลอิสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ วันนี้ก็มาถึงวันสุดท้ายแล้ว คืนนี้ ก็ได้มาเสริมดวงให้ญาติโยมเนาะ เป็นประเพณีของ อีสานใต้ของเรา แต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ศรัทธาจากญาติญาติโยมนี่มากมาย เกินคาด เพราะว่า แต่ละคนก็ทำงานทำการกันทั้งปีเนาะ จะปีใหม่แล้วก็อยากจะประสบกับความโชคดี อืมเพราะฉะนั้น จึงมาร่วมบุญร่วมงานใหญ่ของเราวันนี้ ศรัทธาจากญาติโยมมาพึ่งบุญญาบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลายรูปหลายท่านหลายสถานที่มารวมกันเนาะ
โยมคนที่ปรุง
วันสุดท้ายก็มีพระครู
ปรุงยาให้
สี่ขุดหลุมให้ลึก
ปทุมธรรมานุรักษ์
ขุดหลุมให้ลึกเลยโยมนะ
เจ้า อาวาสวัดหนองบัวทองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ขุดหลุมให้ลึก อันไหนที่เป็นทิฏฐิ
มาแสดงธรรมเพื่อเป็นการปิด
อันไหนที่เป็นมานะ
งานเข้าอยู่ปริวาสกรรมของเรา
อันไหนที่เป็นความโลภ อันไหนที่เป็นความโกรธ
ในปีนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อันไหน
สมบูรณ์แบบ มากปีนี้ ถึงจะมีพระที่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรมน้อยแต่ก็มีคุณภาพทุกรูปทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคณะพระอาจารย์กรรม หรือว่าพระลูกกรรมหรือว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกาโยมแม่ชีน้องสมณเณร หลายภาคส่วนเนาะ มาร่วมกันโอ้ยเห็นเราเป็นบุญ นี่คือภาพแห่งคนบุญ เออร่วมกันตักอาหาร หรือว่ามีน้ำสมุนไพรตลอดงาน โยม รวม เทลเวล <laughs> แล้วก็โยมศักดิ์นรินทร์นึกมี โอ้ยเป็นบุญจริงๆเลยมารู้จักการมาเอาบุญกับนักปฏิบัติธรรมของเราเนาะ นี่แหละเป็นบุญเป็นกุศลเห็นแล้วเห็นหน้าค่าตากันนี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกัน เจอพระอาจารย์สมบัติก็วันนี้จะเอาอะไรพระอาจารย์เอาแบบเก่าไหมโอ้ยเป็นบุญจังเลย เออ แล้วก็ ตักบาตรเออทำบุญตักบาตรกันทุกวัน ญาติโยมมาบางคนนี่มาทุกวันแล้วก็มาร่วมกันสวดมนต์ ตอนกลางคืนกัน แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกาตักอาหารมาทานพระคุณเจ้าตักอาหารมาทานเนาะ อืม เป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ของเรา ประพฤติปฏิบัติทำไปสั่งสมคุณญาบารมีไป ในแต่ละวันแต่ละวันไปสั่งสมไป สุโขบุญยัสสะอุจโยเนาะการสั่งสมบุญ ย่อมนำสุขมาให้ สุทธิอสุทธิปัจจตัง บุญและบาปเป็นเรื่องเฉพาะตน เราทำดีเราก็ได้ดี คนอื่นจะมาดีกับเราไม่ได้เนาะเราสั่งสมบุญ มาสวดมนต์ได้สมาธิ ให้ทาน เพื่อ ระงับกิเลสของเรา ให้ทานรักษาศีล นั่งสมาธิได้เดินจงกรม เป็นหมู่เป็นคณะเป็นพลานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ นี่แหละคือคนบุญ อ่า โยมแม่ของพระอาจารย์สมบัติก็ได้มาร่วมกันปฏิบัติธรรมด้วยหนึ่งวันก็ยังดีเนาะหนึ่งคืนหนึ่งวัน พระอาจารย์สมบัติไป โรงพยาบาลชุมพลบุรีและก็ได้รับของโยมโยมแม่มาด้วยมาร่วมปฏิบัติธรรม มาร่วมกันสวดมนต์ แล้วก็มาสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาเสริมบารมีแหละ อย่างที่บอกมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เราก็ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะบางคนอาจจะว่าเรื่องไร้สาระ แต่มันเป็นประเพณีหรือว่า ความเชื่อของของเราชาวอีสานใต้ หรือว่าหลายสถานที่นั่นแหละแต่บางคนก็อาจจะว่าเออเรื่องไร้สาระ ก็ตามแต่จะคิดกันไปเนาะ นี่แหละ ขอให้จะได้มาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมมาร่วมกิจกรรมของกันซึ่งกันและกันเนาะสังฆกรรมของสงฆ์เราก็มารวมกัน ญาติโยมมาร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็ญาติโยม ได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตรนี่ มันเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ บุญมันส่งต่อถึงกัน เรามีบุญเราส่งต่อบุญให้ญาติโยม อืม แต่ถ้าเราไม่มีบุญเราจะเอาบุญอะไรไปให้ญาติโยมเขา เขาให้ข้าวให้น้ำเราทาน เอ่อได้ขบได้ฉันกันเป็นพละกำลัง พระสงฆ์องค์เจ้าเราประพฤติปฏิบัติธรรม ชำระล้างศีลมาอยู่ปริวัติกรรม หลังจากสิ้นปีไปพระอาจารย์สมบัติก็จะ ไปเข้าปริวัติกรรมที่วัดป่าอาเจียงเนาะ เออนี่แหละคือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ของเรา สุดท้ายนี้ กับผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย พระวิปัสสนาจารย์ของกรุงเทพมหานคร ลำดับที่หกสิบแปด ได้มาช่วยงาน พระเดชพระคุณท่าน พระมหาวิสิทธิ์กตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดโคกใหญ่ ตำบลอิสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอพลานิสงส์ผลบุญของทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมเข้าอยู่ปริวัติกรรม มาตั้งแต่ต้นจนมาถึงสุดท้าย จงมารวมกันเป็นตปะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย เกื้อหนุนให้ทุกๆท่านที่เข้ามาชม จงมีสุขภาพที่ดีพลานามัยที่สมบูรณ์ มีความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ คิดหวังในสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงทุกคน ทุก ท่าน เทอญ